สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของเมสันเมาท์มาอัปเดตกันหน่อยตอนนี้ครับเหมือนว่าเชลซีไม่ยอมครับปัดข้อเสนอของแมนยูรอบที่3เรียบร้อยแล้วที่อยากได้ตัวเมสันเมาท์นะครับตอนนี้เชลซีจะมีการเสนอพบส่วนตัวเพื่อหาทางออกนะครับต้องคุยกันแล้วนะอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลันติกเลยนะครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอรอบที่3ของแมนยูที่ยื่นขอซื้อเมสันเมาท์เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยังไม่เอานะข้อเสนอล่าสุดมีมูลค่า50ล้านปอนด์บวก add-on อีก5ล้านปอนด์แต่ว่ายังก็ตามเชลซีต้องการ58ล้านปอนด์บวก add-on อีก7ล้านปอนด์นะครับแถมเชลซีตอนนี้เสนอให้มีการประชุมเพื่อหาทางออกที่เป็นมิตรและหวังว่าจะหาทางแก้ไขกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมสันเมาท์ยืนยันเลยว่าเขาจะไม่เซ็นสัญญาใหม่และพร้อมย้ายออกจากเชลซีแบบฟรีๆหากเชลซีเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ต้องมาตามแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อไปตื้อไม่ได้นะครับสำหรับแมนยูตอนนี้ครับเชลซียังไงต้องได้65ล้านปอนด์อะไรเงี้ยโอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแล้วรอบที่3แล้วนะที่แมนยูยื่นไปครับแล้วเชลซีปฏิเสธ โอ้ดีลของเมสันเมาท์จะเป็นยังไงครับเนี่ยติดขื่อนะครับติดขื่อ